จะหักแล้วลูกปืนคอเสียหรือเปล่า ถ้าทีมงานขนฝันรถขนฝันของอาจารย์สกลเดินทางมาถึงแล้ว นะครับ และที่สนามกีฬา วันดีม่วงคำเจตุ๊ก นะครับน้องนุช ขอบพระคุณมากเดินทางกันมากองเชียร์กันตามนัด นะฮะ เจ๊จินก็มาเอาลูกหลานมาด้วยค่ะ ซ้ายขวาเลยนะคะ ก็เดี๋ยว สำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นการบริการฟรีทุกอย่าง พี่น้องประชาชนที่รักครับมาก่อนก็จองที่นั่งกันไว้ก่อน นะฮะ ได้ครับเดี๋ยวป้าจุกจะนำตุ๊กตามามอบให้กับน้องเตเหรอฮะ เดี๋ยวมีเวลาให้มอบครับ อาจารย์สกลมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ใคร เคยเห็นในทีวีเห็นแต่ในทีวีตัวจริงล้อหล่อ <laughs> ยังหนุ่มแน่นอยู่เลยครับอาจารย์สกลของแฟนๆของพวกเรา เอาเปล่งเสียงก็ได้เลยเอาเฮ เอาตามสนุกของลูกๆเลยฮะ ต้อนรับพี่ๆเขาครับ เดี๋ยวให้พี่พักผ่อนในห้องรับรองสักครู่หนึ่งจะออกมาพบปะพวกเรา ที่เดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อย เดี๋ยวจะมีเวลาให้เจ๊จุกมอบให้กับ ตุ๊กตาให้กับน้องเตนะฮะก็มอบด้านนอกมอบด้านนอกก็ได้ครับ อาจารย์สกลอยู่ในสนามแล้วมาสำรวจสนามก่อนกับน้องมาศ ยืนสำรวจสนามก่อน ใช่นี่แหละ
โค้ชสตาฟโค้ช อาจารย์สกลตัวจริงหล่อเข้มมาก เอ๊ะตอนนี้นักเตะ VIP ผมชักฝ่อๆแล้วนะเห็นหมอนทองมาแล้วนี่จะถอดใจหรือเปล่า <laughs> ก็นำโดยท่านผู้กำกับชัยมิตรสิทธิภูล ณัฐการนนทศรี มาแล้วท่านทรงวิทย์แจ้งพันธ์ทรงวิทย์คอนกรีต เฮียตือธงชัยลิ้มขจรเดช จากสหชัยค้าข้าว หรือปั๊มน้ำมันธนพล ปั๊มน้ำมันท่ามะนาวบางจากนะฮะเฮียตือน่ารักมากสนับสนุนการกีฬาทุกประเภท ทีมกองเชียร์ของพวกเรานั้นก็เดินทางกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เชิญด้านในเลยนะฮะประธานหลิวพวกเราก็เชิญกรรมการชุมชนกลุ่มสตรี ของประธานหลิวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เจ๊จุกเจ๊หยี เจ๊นิตยา น้องนุช เจ๊ตุก นะฮะเฉลียวบิวตี้ขอบพระคุณมาก อาจารย์โอ้โหมาถึงก็ตากแดดเลยไม่เข้าห้องพักเลยฮะ <laughs> อำนวยแต่งตัวได้เลยครับสท.นนท์เชิญด้านในนี่เลยครับเชิญฝั่งทางนี้กันเลยพวกเรา บรรดาสมาชิก สภาเทศบาลตำบลลำนารายสท.สุพิชาวิทยาสท.อนนท์ชาวกรรม ยินดีต้อนรับครับสท.ณัฐการวันนี้เป็นนักเตะด้วย ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านทยอยกันมาเรื่อยๆแฟนบอล ของหมอนทองวิทยาบัดนี้น้องๆกำลังพัก อยู่ในห้องรับรอง รอกันก่อนเนาะแต่เขาก็อยู่บนอัฒจันทร์ไว้ก่อนลูก นะครับเดี๋ยวจะมีเวลาให้สัมผัสพี่ๆเขา ขอให้พวกเราเป็นระเบียบแบบนั้นแหละครับน่ารักมาก ให้พี่ๆเขาแต่งตัวก่อนแล้วจะลงมาที่สนาม โอกาสที่เราจะได้พบหมอนทองวิทยานั้นเป็นโอกาสที่ยากมาก นะฮะเป็นการทีมงานของท่านนายกทนายภพสุประเพียรนายกเทศมนตรีตำบลลำนารายและผู้จัด นะครับ คณะกรรมการผู้จัดสนับสนุนส่งเสริมกีฬาอำเภอชัยบาดาลของเรา ครับยินดีต้อนรับครับท่าน รองศิวดลวงวาน ท่านรองนายก สวัสดีครับ ท่านรองนายกชัยนารายณ์พร้อมคณะเดี๋ยวทยอยกันมาเรื่อยๆครับยินดีต้อนรับครับ อำเภอชัยบาดาล นะครับ เทศบาลตำบลลำนารายณ์ของเราพร้อมทั้งเดินสายฟุตบอลภูธร น้องมาด ให้การสนับสนุนและก็ร่วมมือจัดงานครั้งนี้จนประสบผลสำเร็จในวันนี้ เป็นหน้าที่ภาคภูมิใจมากครับ ที่เราสามารถได้ติดต่อกับหมอนทองวิทยาได้มีคิวให้กับพวกเราตามคำเรียกร้องของพี่น้องเทศบาลตำบลลำนารายอยากชมหมอนทองวิทยา นายกทนายภพและคณะผู้บริหารและผู้จัดงานจัดให้ครับและก็ได้สมความ สมหวังจริงๆครับ พี่น้องประชาชนที่รักครับที่ผมได้กล่าวมานี้ ทีมงานผู้บริหารของเรายืนอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องปรบมือดังๆให้กำลังใจผู้จัดด้วยครับท่านนายกทนายภพสุประเพียรพร้อมทั้งผู้บริหารผู้จัดงาน น่าชื่นใจมากเลยครับจัดประสบผลสำเร็จในการที่จะติดต่อหมอนทองวิทยาไปเตะ แต่ละแห่งนั้นมันคิวหายากมาก วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษจริงๆ นะครับท่านอาจารย์สกลท่านเปิดโอกาสให้กับพวกเราได้ชมกัน อย่างใกล้ชิดและได้สัมผัสลูกหลานทีมงานหมอนทองวิทยาอย่างใกล้ชิด ขอบคุณไปยังเทศบาลตำบลลำนาราย นายกทนายภพสุประเพียรท่านที่ปรึกษาสุรพลแจ้งพันธ์ท่านเลขา ณัฐพลกมลพัฒนะนะครับท่านประธานจันเพ็ญบัวทองประธานสภาเทศบาลตำบลลำนารายประธานหลิวให้การสนับสนุนและเอื้อเฟื้อตลอดงาน ก็ขอต้อนรับทุกท่านครับ ท่านสมาชิกทุกท่าน นะท่านสท.อานนท์ชาวกรรมสท.จ๊ะสุพิชาสท.ณัฐการก็ดีนะฮะ น้องๆจากคลินิก ฟุตบอล นักกีฬาฟุตบอล VIP มาถึงแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวกันได้เลยนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วฮะขันหมากจะมา พบปะกันแน่นอน เจยุงเชิญด้านในเลยค่ะเชิญครับ เจเรโน ทีมงานมานานแล้วกิษณามาแล้ว กาลเกตเกตแก้วมาแล้วยินดีต้อนรับครับ มาถ่ายรูปกันทีมงานคณะกันครับ กลุ่มสตรี น้องนกนั่งกัน วันนี้ม่วงคำก็มาเข้ามาเป็นยกทีมเลยสิมายืนด้านหลังด้วย น้องนุช ยืน เจเรนูมานี่ฮะกิษณาเรนู ผู้ช่วยขวัญฤทัย เจจินตนามากาลเกตสวยงาม ทำมือแสดงความยินดีสักหน่อยไหมกดไลค์กด หัวใจให้กัน อ๋ออันนี้ปลางห้ามญาติ <laughs> ครับ ให้รวมตรงไหน เด็กๆคลินิกเกษตรเสร็จแล้วมายืนด้านหน้านี่เลยฮะเดี๋ยวเราจะได้ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติเด็กๆคลินิกเกษตรมายืนด้านหน้านี่เลยครับพร้อมแล้วมา โค้ชบาสมายืนรอด้านหน้านี้แล้วเชิญครับ น้องๆครับคลินิกเกษตรครับ คลินิกฟุตบอลพูดไปคลินิกเกษตรคลินิกฟุตบอลนะ ไปเปิดคลินิกเกษตรมาเลยติดมาเลยดูสิ คลินิกฟุตบอลน้องๆมายืนกันเรียงแถวเลยครับเดี๋ยวเราจะเลิกแถวกันจะถ่ายรูปกัน น้องๆ พี่ๆถุงดำจากเทศบาลขอถุงดำด้วย ขอสำรองถุงดำด้วยครับ เดี๋ยวน้องๆเก็บถุงเก็บขวดกันก่อน คลินิกฟุตบอลออกมายืนด้านหน้าต่อหน้าพี่น้องประชาชนนี่เลยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยอาจารย์สกลท่านมามองอยู่นะฮะอาจารย์สกลมามองดูอยู่มาคัดตัวน้องๆอยู่อาจจะมีรายชื่อติดเข้าไปในหมอนทองก็ได้ แต่ตอนนี้ใช้หมอนข้างไปก่อน น้องๆเข้ามายืนกันที่ หน้ากองอำนวยการนี่เลยครับ ท่านนายกของเราไปต้อนรับน้องๆให้กำลังใจกันน้องๆ ถุงดำมาแล้วพวกน้องช่วยกันเก็บใส่ถุงดำน่ารักมากครับ นี่กะความสามัคคีนี่แหละเป็นแบบอย่างที่ดีที่จะประสบผลสำเร็จ เพราะอีกส่วนหนึ่งของหมอนทองวิทยาที่ประสบผลสำเร็จก็คือความสามัคคีในทีมในคณะ แล้วเขาถึงเล่นได้ชนะใจคนชมทั่วประเทศ ความตั้งใจความมี ระเบียบวินัย มานะอุตสาหะนี่แหละครับ ประธานจันเพ็ญบัวทองควบคุม หนองยายโต๊ะบัวชุม